สนุกสนาน <laughs> เขาอยู่กับแม่ก็มีความสุข เขาอยู่กับแม่ก็มีความสุข หันมาสิคะเหมียวเหมียวค่ะ เขาอยู่กับแม่ เขานอนกับแม่ก็มีความสุข ความสุขจริงๆก็อยู่กับแม่ก็มีความสุข แม่ก็มีความสุข อืม นอนกันละแม่ลูก ไอ้ยาละไอ้ยาไอ้ยานอนกันแล้ว นี่เรานอนกันแล้วแม่ลูก ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา แม่ลูกก็นอนกันแล้ว อืม อ๋อยาอืมมีความสุขแต่งตัว เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาก็แต่งตัวแล้วค่ะ <laughs> ไปนอนโรงพยาบาลสองคืนมีความสุข ออกมาสดใสสดชื่น มีความสุข อืมนอนบนเตียงกับแม่ อืมกลางคืนไม่รู้แมวหรือคนนอนฟัดกันอยู่นี่แหละ อืม มีความสุขก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีความสุขค่ะ น่ารักจริงๆลูกสาวใครว่า น่ารักจริงๆลูกสาวใครว่า สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานไทยถ้าไม่มีดำก็หมดความงามไม่มีพลัง <laughs> มีความสุขลูกสาวออกมาแล้วมีความสุขค่ะ และจะลองร้องเพลงปากใต้ให้ใครเขาฟัง มิลาก็คงสิ้นหวังก็ต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล นะเหมียวเหมียวนะ พื้นที่สีแดงถ้าความขัดแย้งระแวงสายตาม แล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ลมชัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทย เหมียวเหมียวน่ารักจริงๆแต่งตัวหรือคะเหมียวเหมียวคะ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว น่ารักจริงๆ อืมมีความสุขเนาะ ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ มีความสุขถ้าอยู่ใกล้แม่อืมก็หายแล้ว หายเป็นบางครั้งบางคราว นอนแล้วมีความสุข มีความสุขทั้งกายทั้งใจ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดีไหมคะแม่แมว เออหันหน้ามาสิคะลูก แม่แมวหันข้ามา แต่งตัวหรือคะอืมมันแต่งในห้องเนี่ยนะ อืมกูนี่พูดไม่ออกเลยเนี่ย อืม โอ้ยกลุ้มใจ กลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ <laughs> โอ้ยกลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ แต่งไปเลยค่ะลูกแต่งไปเลยค่ะพอแล้วเนาะ